จ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจ๊ตู่ได้ตามเลขแม่ตะเคียนวัดป่าพระธาตุหนองหมัดเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านท่าสังอำเภอกุมภวาปีเนาะค่ะเนาะจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะอ่าตามมาให้แล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับแม่ตะเคียน ขอให้แม่เพิ่นพาซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าซั่นประตูโขงบ่ทันแล้ว ขาดเงินอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนี่ล่ะพี่น้องอ่าทางเจ๊ตู่ก็เลยไปขอนำแม่เพิ่นบอกว่าแม่เอ้ย ถ้าเกิดมันออกชุดนี้เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญนำก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างประตูโขงซอยไทบ้านอ่าเหลืออยู่บ่กี่บาทก็มาขอแหน่เด้อแม่เด้อรัฐบาลไทยว่าซั่นว่า เพิ่นก็ให้ไปออกลาวแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ยังมั่นใจว่าอาจจะมาไทยเนาะค่ะเนาะ เอาไปตัดเล่นเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขพี่น้องอาจสิว่ามันหลายโต แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแบบเป็นปริศนาเนาะเฮาก็บ่สามารถที่สิตรัสรู้ได้ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อรวยๆจ้า